นมัสการจ้าปู่
เจริญพรเซียนส่อง
ปู่เฮ็ดหยังอยู่จ้าว่างบ่จ้า
กำลังคำนวณตัวเลขบนอยู่
อุ้ยพอดีเลยนี่ หนูว่าสิมาขอแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้เฮายังบ่ทันได้สัมภาษณ์กันตัวนี่ปู่
ครับ แม่นก็ว่ากับพอดีกับปู่ก็ได้เวลา มีเวลาได้ค้นคว้าสูตรแล้วก็วิธีใหม่ๆ
ค่ะ
เมื่อกี้ก็ ก่อนเจ้าโทรมาปู่ก็ได้ส่ง แนวทางรัฐบาลไทย เกี่ยวกับสองตัวล่างให้เจ้าเนาะ
แม่นค่ะปู่
ตอน ในขณะที่รับสายอยู่นี่ก็กำลังเฮ็ดสูตรแนวทางรัฐบาลไทยไอ้สามตัวบนสองตัวบน
ได้ยินว่าอิหยังก็ปู่สูตรเลขล่างนี่เป็นจั่งใดก็จ้าเว้าสู่ FC ฟังแหน่ว่าที่มาที่ไปเป็นจั่งใดหนูฟังคร่าวๆใน
อ๋ อ
LINE ก็บ่ชัดเจนปานใด
อ๋อที่ไปที่มาก็คือ ปู่มีสูตรในอยู่เรือนเจ้าของนี่มาแต่หนักต่อหนักบ่ว่าจะว่าจักสูตรมันบ่
ค่ะ
ที่ผ่านมาน่ะล้มลุกคลุกคลานให้ผิดให้ถูกบ่ถูกก็หลายก็ถูก มันก็เลย
ค่ะ
เฮ็ดให้เจ้าของบ่ได้ละอยู่ เฉยๆบ่ได้ก็ต้องใช้เวลาเนี่ยนะค้นคว้านั่นล่ะ
อืม
จนมามั่นใจแล้วล่ะว่า มันสิกลายเป็นสองตัวล่างตรงได้ละล่ะบัดนี้ว่าซั่นดอก
ค่ะ
นี่ล่ะได้เป็นที่มา ของรัฐบาลไทยสองตัวล่างเป็นสูตรใหม่นำเสนอมั่นใจได้บ่ได้เอามาเล่นๆเด้
อุ้ยคัดเน้นพิเศษเลยบ่งวดนี้บ่ปู่
ปู่บ่เคยจะเทียว่าสองตัวล่างบ่ว่าสองตัวตรงไม่ต้องกลับปู่บ่เคยบอกจักเทื่อ
แต่ว่างวดนี้
ตรง
กล้าเว้าเต็มปากเลยว่าถอดตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับบ่ปู่
ไม่ต้องกลับ แม่น
ป๊าดคือเป็นจะถูกใจ FC แท้น้อบาดที่นี่
ตั้งแต่ให้แนวทางเกี่ยวกับตัวเลขรัฐบาลไทยนี่ ตั้งแต่ปี 2556 พู้นน่ะมาตั้งแต่อาชีพยูทูบเบอร์บ่ทันได้บุก
ค่ะ
ปู่บ่เคยจักเที่ยว่า ตรงไม่ต้องกลับบ่เคยเว้าเทื่อ
ค่ะ
ว่าออกก็มีมางวดนี้ล่ะเอา
แต่งวดนี้มั่นใจแฮงว่าถอคัดเน้นพิเศษแล้วคิดว่าบ่พลาดแม่นบ่ปู่
แม่นก็ยังว่าบ่เคยเว้าจักเที่ยบ่เคยว่าลง
อืม
ออกสื่อจักเที่ยตรงไม่ต้องกลับนั่นแม่นบ่บ่เคยจักเทื่อเด้
ค่ะ ค่ะ อุ้ยแล้วหนูเห็นตัวเลขแล้วบ่หลายพร้อมดิบาดนี้บ่หลายคู่พร้อม
แล้วก็ 6คู่ลงทุน600บ่ต้องกลับแหม
โอ้ยคือสิโพดสิโพดเถอะเนาะถ้างวดนี้แตกอีหลีนี่ห้วย สิได้ซาได้ลือกันดิปู่
อ้าวก็ติดตามลองเบิ่งหั่นแหล้ว
ค่ะ
โตมักบ่แต่ว่าเลขดับนี่ปู่เอาไว้ในใจเด้เลขดับมันผ่านดับมาเบิดแล้วล่ะแต่ว่าปู่สิบ่นำเสนอบ่เว้าออกมา
ค่ะ
ปู่คิดว่าเลขดับให้มันดับอยู่ในใจของปู่นี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีคู่นึงเลขบ่มานำกันก็ถิ่มบ่ได้ดอกที่จะนำเสนอ
แม่นจ้าอันนี้ก็ที่เด็ดอีกที่เด็ดหนึ่งที่ FC นี่โอ้ยเซียนส่องคือนั่นสัมภาษณ์ปู่แต่ว่าสั่นยังบ่ทันได้เห็นอยู่ดิเลขบ่มานำกันงวดนี้นะว่าซั่นเด้ อ้าวหนูก็ว่าอยู่หนูว่ามันสัมภาษณ์กันไปรอบนึงแล้วได้อย่างนี้
พิมพ์ เพิ่นค่อยๆมาเด้อพิมพ์เพิ่นค่อยๆอัน เพิ่นละว่าบ่ต้องกลับว่าซั่นเพิ่นบ่เคยว่าจังซี่จักเทื่อว่า
<laughs> อี บ่ต้องซิมค่อยๆดอกปู่เพิ่นได้ยินเบิดแล้วทั่วประเทศแล้วตอนนี้
แม่นบ่ ว้าย
<laughs>
แต่พ่อได้หลายแล้วเนาะเจ้าก็สิว่าเนาะพูดบางคนก็ว่าก็บ่เป็นหยังดอกก็นี่ได้อยู่
ค่ะ
มันแม่นอยู่บ่คันบ่มันคนบ่มีความมั่นใจสิมากล้าเว้าจังซี่
ค่ะปู่
ตรงไม่ต้องกลับมัน มีจักไล่แล้วนี่ตรงไม่ต้องกลับมาน่ะ
โอ้ยไผสิกล้าการันตีปานนั้นเนาะถ้าบ่มั่นใจแรงอีหลี
มันจะมั่นใจแล้วเนาะ จังว่าเด้นี่ อันที่ผ่านมาก็ยอมรับอยู่ดอกตามความเป็นจริงแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเป็นยังไงขอดูสถิติหน่อยตอบตรงๆได้ว่ามันหลุด มันบ่หลุดหลายงวดอยู่
ค่ะปู่
แต่ว่างวดที่มานี่ มาเบิ่ง
อันที่ว่าหลุดนี่คือมันเป็นงวดมันเป็นสูตรเก่าเนาะสูตรที่เราเคยนำเสนอเนาะที่ปู่ว่างวดที่ผ่านมามันหลุดไป ไม่ใช่สูตรนี้สูตรนี้เพิ่งจะนำเสนอคลิปนี้งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะปู่เนาะ
แม่น
ค่ะ
มันเป็นการหยิบผิดหยิบถูก มันหมุนสารวนคือจังน้ำวนอยู่ในโอ่งน่ะมันเป็นการจับ คล้ายๆกับเฮาต่อจิ๊กซอว์บ่ครบมันมีตัวใดตัวหนึ่งหาหม้องลงบ่ได้จังซี่น่ะนะที่ผ่านมาน่ะ
ค่ะ อ
ทุกคนืน่ะมีสูตรแม่นในมือเบิดทุกคนแต่ว่าทาง
ม
บางงวดออกมาบัดถือตัวเดียวจังซี้
ค่ะ
ปูคือกันนะจับคู่ก็บ่เข้าทั้งๆที่มันก็มีตัวถืออยู่ตัวใดตัวหนึ่งมันก็มีตัวถือแม่นบ่
ค่ะ
นั่นล่ะนี่คือที่มาสองตัวล่างตรง
อืมเอามาลุ้นไปพร้อมๆกันงวดนี้ถ้าแตกถ้ามีเฮนี่ก็ว้ายตามต่อสูตรนี้เอาโลดเป็นสูตรหลักเข้าโลดนี่
แม่น เอา บ่มีเด่นบ่มีหยังจับคู่ฟาดเลยเด้นี่
จับคู่เลย ปู่ว่าสิตั้งชื่อว่าหยังก็บ่เอาบ่ชื่อที่เราคุยกันทาง
วางเด้อ
LINE น่ะ
โอ้ปู่เว้าเล่นว่ากันดอกแล้วว่ากันกับเว้าในไลน์ก็ให้มันอยู่ในไลน์นี่ล่ะเนาะว่าหั่นดอกบ่เว้าออกก็ได้ดอกเนาะอันที่ว่าสูตรเจ้ามือเกลียดว่างั้น
อ๋อ เออเอาให้ได้ยินตอนหนูสิบ่เขียนดอกเออไผได้ยินก็ได้ยินบ่ได้ยินก็บ่เป็นหยัง
บ่ต้องเขียนดอกเพิ่นสิสั่ง
<laughs>
อ้าวไปเนาะบัดนี้
ค่ะ
21
มี21ค่ะ
บ่วิ่งบ่แล่นบ่เด่นบ่ดับ
ค่ะ
จับคู่อย่างเดียว61
61
81
81
25
25
65
65
85
85
ตรงไม่ต้องกลับล่างอย่างเดียว
ปาดหกหางตีตรงเท่านั้นบ่ต้องกลับแถมล่างอย่างเดียวอีกต่างหากบาทนี่
แม่น ล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับ
แต่ว่าก็มีแต่ตัวงามๆอีหลีล่ะปู่25นี่ก็งามดิงวดนี้ก็85หนูมักอยู่
แล้วก็ปู กับบ่เน้นให้พร้อม
ค่ะ
เพราะอย่างที่มันเป็นตัวตรงอยู่แล้วมันบ่ต้องกลับบ่เน้นมันก็มั่นใจว่ามีตัวถือก็เลยบ่เน้นย่านเน้นผิดไง
ค่ะ ก็ซ้ำเน้นแล้วนี่ล่ะปู่เพราะว่าบอกว่าย้ำว่าล่างอย่างเดียวตรงเท่านั้นบ่ต้องกลับนี่ก็ถือว่าเน้นแล้วดินี่
แม่น
ค่ะ
หลายคนบ่เข้าใจว่าอาจจะมีผู้บ่เข้าใจมันบ่ล่ะเอาคือหยังคือหลายคู่แท้มันบ่ล่ะ
ค่ะ
เอากันยังว่าล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่
เอาเราที่ผ่านมาแล้วพากันซื้อกลับวนไปวนมาแล้วจะว่าจักใบมันบ่ลอตเตอรี่มันบ่
แม่นค่ะ
นั่นน่ะอันนี้บ่ต้องกลับไง
นะสมมุติว่าเน้นให้สองหางสมมุติบางแนวทางเนาะเพิ่นเน้นสองหางก็จริงจังซี่เนาะแต่ว่ามันก็ทั้งไปทั้งกลับทั้งบนทั้งล่างผู้นี้บวกกันเป็น4ผู้นี้นั่น
ว่า เป็นซี่แหละบนล่างเป็นซี่แหละถ้าเป็นคู่เดียวก็ได้
ค่ะ
อันนี้บ่ต้องกลับแม่นี่แม่
นี่ก็ซ้ำเน้นแล้วล่ะก็ปานนี้ก็พอแล้วล่ะเฮ้อก็อย่าสิเอาเม็ดเดียวแคนๆเลยเถอะเนาะปู่เนาะ
แม่น บัดนี้เลขบ่มานำกันเด้อบัดนี้
<laughs> ค่ะ
6006
งวดนี้ได้6006ค่ะ
บ่มานำกันจะเฮ็ดนี่
6มาได้แต่จะไม่มากับ0 0มาได้แต่จะไม่มากับ6ว่าเถาะ
แม่น แม่น
ค่ะ
แม่น คือฮู้จักแท้ตัวบ่มานำกันนั่นน่ะ แต่ตัวมานำกันคือบ่ฮู้จักที่ผ่านมา คือถือคักแท้เอ้า เว้าย้อนหลังกันยันยอมรับอยู่ครับแม่นบ่
ค่ะ
แต่ว่ามันก็บ่มานำกันอีหลีได้ล่ะเลขบ่มานำกันก็ได้
แม่นค่ะปู่เอาอยู่นี่ล่ะคู่เดียวนี่ล่ะที่ FC รอคอยนี่สิว่าโอ้ยคือให้น้อยแท้คือมีน้อยแท้ว้าย ถ้าน้อยแล้วเป๊ะว่าแม่นจังซี่ก็ เอาละเนาะเฮ้อ ปล่อยมาแต่งวดใดมีแต่โตงามๆเนาะ
ย้ำว่า เลขบ่มานำกันนี่ก็มันก็บ่ว่าบ่มีสิทธิ์ที่จะได้รางวัลอีหยังเลยก็บ่แม่นเด้
ค่ะ
ที่แน่ๆก็คือบทสิทธิ์ละเกี่ยวกับ2ตัวล่าง2ตัวบนแล้วก็รางวัลที่1
ค่ะ
บทสิทธิ์ นอกจากนั้น รางวัลที่2ที่5 3ตัวท้าย3ตัวหน้าเป็นได้
ค่ะ
เป็นได้มันก็มี รางวัลให้ลุ้นอยู่ดอก แต่ว่าคันหวังรางวัลที่1นั่น กับเลขท้าย2ตัวล่างนั่นเบิด
ค่ะ
แนวสู่เว้า
<laughs>
นี่ล่ะ มีผู้ใดซื้อไปแน่หรอป้าย0660ไปถึกเลขดังบ่หวดนี่
ยังบ่ได้ยินนะจ๊ะปู่แต่ว่าศูนย์มาอยู่แต่ว่าน่าจะเป็น05 02ซะส่วนใหญ่นะ09นะที่หนูได้ยินมา ค่ะ
โอ้ ฮะปู่ก็เว้าได้แล้วเนาะว่า บ่ดับบ่วิ่งบ่เด่น
ค่ะ
แม่นอยากเว้าไปแห้งตัวนึงล่างบ่มาตายแค่แหลคือเขาก็บ่เว้าออกมาดอก
ค่ะค่ะ
อันดับอยู่ในใจปู่นี่ล่ะ
<laughs>
สังเกตว่าเลขปู่มีศูนย์กับตัวบ่
จับคู่มาอ๋อบอกปู่งวดนี้บ่ อืม
ปู่บ่ได้เว้าถึงเลขดับเด้
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเลขปู่มีศูนย์ติดตัวบ่นั่นน่ะ
นั่นนั่น ก็ซ้ำเฉลยแล้วล่ะนี่
ล่างนั่น โอ้ยปู่บ่ได้ว่าไว้เด้อบ่ได้ว่าดับศูนย์บ่ได้ว่าเด้อ
<laughs> ค่ะค่ะ
เอาให้ทุกคนนำไปพิจารณาลองเบิ่ง ส่วนเรื่องแนวทางกัน3ตัวบน2ตัวบนกำลังเขียนวาดดีๆงามก่อน
เอาจักอีก2-3มื้อเนาะปู่เนาะคัดเน้นอีกจักหน่อยก่อนเนาะสำหรับชุดบนเนาะ
แม่ นอ่อน ให้พี่น้องเฮาพากันไป หยิบลอตเตอรี่ก่อนนี่นำหาตัวตรงอย่างเดียวรวด
ค่ะ ค่ะ
คนขายลอตเตอรี่จมเด้เนี่ย
เอ๊ะบ่ได้ขายตัวกลับติ <laughs>
ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะปู่